มาดูกันที่ความเคลื่อนไหววงการกีฬาในบ้านเรากันบ้างครับเมื่อวานนี้ทีมเรือใบที่คว้าแชมป์โลก 4 รายการ ในประเภทออปติมิสครับก็เดินทางจากประเทศมาเลเซียถึงประเทศไทยเรียบร้อยแล้ว ขณะที่สมาคมเทควันโดครับก็ได้จัดงานเลี้ยงฉลองให้กับโค้ชเชชาวเกาหลีใต้ หลังจากมีลูกชายอายุครบ 1 ขวบ โดยโค้ชเชก็บอกว่าจะอยู่ทำทีมชาติไทยต่อไปติดตามรายละเอียดในสรุปข่าวกีฬาในบ้านเรากันครับ
น้องนายนพเก้าภูลพัฒน์นายทศพลมหาวิเชียร นายจิรวัฒน์จาดคล้าย นายดอนวิทย์คล้า และเด็กชายสราวุธเพชรศิริ พร้อมด้วยพลเรือตรีสุนันท์มนทาตพลิน ผู้จัดการทีม เรือตรีสมเกียรติภูลพัฒน์ผู้ฝึกสอนชุดคว้าแชมป์โลก 4 รายการในการแข่งขันเรือใบชิงแชมป์โลกประเภทออปติมิสรายการ IODA World Sailing Championship 2010 ที่เกาะลังกาวีประเทศมาเลเซีย ได้เดินทางกลับถึงประเทศไทยแล้ว ด้วยเที่ยวบิน FD 3574 เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา โดยมีพลเรือตรีเจริญศักดิ์มารัตนะเลขาธิการสมาคมเดินทางมาต้อนรับ
อยากไปโอลิมปิกสักครั้งอะค่ะ
ตั้งใจไว้มากน้อยแค่ไหนคะ
ก็ไม่มากเท่าไหร่ค่ะ
แล้วเตรียมตัวอย่างไรให้ขยับไปเล่นใน Laser Radial ได้อะ
ก็ร่างกายอะ
น้ำหนักน้อยอยู่จะ
ค่ะน้ำหนักน้อยอยู่ก็ต้องทำน้ำหนักเพิ่มขึ้นนะคะ
ทำยังไงครับ
ถ้าน้ำหนักไม่ได้ก็ไม่น่าจะ qualify ได้ค่ะ
สำหรับการแข่งขันเรือใบชิงแชมป์โลกประเภทออฟติมิสมีนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันจำนวน 231 ลำจาก 55 ประเทศ โดยทีมเรือใบของไทยคว้ามาได้ 4 รายการ ถือเป็นผลงานครั้งใหญ่สุดในรอบ 30 ปี